ลูปวนซ้ำ หรือกำลังดำเนินชีวิต แบบ ไปต่อไม่ได้ หาทางออกไม่เจอ นะต้องรู้ตัวก่อนนะบางคนไม่รู้ตัวนะหยิ่งยะโสโอหังหรือว่ามองว่านี่คือทำงานเพื่อหาเงินไปวันๆหรือทำอย่างไรจะได้เงินเพิ่มขึ้น หรือ ทำไมโชคไม่เข้าข้างฉันเลย อันนั้นคือยังไม่รู้ตัวนะครับคำว่ารู้ตัวคืออะไรรู้ไหม รู้ว่าตอนนี้เรากำลังติดแล้ว รู้ว่าตอนนี้เนี่ยอายุเท่านี้แล้วแล้วอายุอีก10ปีเนี่ยฉันก็จะต้องอยู่ตรงนี้ถ้าฉันยังทำตรงนี้อยู่นั่นเรียกว่ารู้ตัว วันที่ผมรู้ตัวก็คือ ผมมองไปที่ ห้องเก่าๆนะห้องเช่าอะ ที่นอนเก่าๆแล้วผมก็คิดว่า จะต้องอยู่ที่นี่ อยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน30ตอนนั้นยังไม่30นะ30 40 50 60เราคงจะต้องเช่าและย้ายไปเรื่อยๆแล้วก็ตื่นไปทำงานไปเรื่อยๆอีกนานแค่ไหนพอมีคำนี้ว่าอีกนานแค่ไหนแล้วมันเห็นเลยครับเห็นทันทีเลยนะ ว่าตลอดไป เอาอย่างนี้เลย ผมไม่ใช่คนแบบว่า <coughs> ได้รับ คำสั่งจากเบื้องบนให้มาช่วยเหลือทุกคนพอนึกขึ้นได้ปุ๊บผมเนี่ยมีบุญญาธิการสูงไหม พอมองดูปุ๊บโหชีวิตทำไมมันรันทดขนาดนี้แล้วฉันจะต้องอยู่แบบนี้เป็นนานแค่ไหนมันเห็นทันทีเลยครับว่าตลอดไป ผมวูบเลยนะว่า มันใจหาย เรารู้ละนี่คือคำว่าติด เรารู้ละ <coughs> ว่าเราจะไม่ต่างจาก เราจะไม่มีชีวิตเราจะไม่ต่างจากคนทั่วไปเหมือนที่เราเคยคิดวาดฝันไว้ตอนช่วงวัยรุ่นว่า เราจะร่ำรวย เราจะไม่ใช่หนุ่มที่ออกตามหาความฝันอีกแล้วหรือเราคิดอย่างนี้ผมคิดแบบโหต่อว่าตัวเองเลยนะตอนนั้นนะ แล้วมันกลัวมาก แล้วมันเห็นมาเลยนะว่า จนตลอดไปจนตาย ไม่มีใครอยากยุ่งกับแกหรอก ไม่มีใคร เขาสนใจคนไม่มีอนาคตแบบแกมันมาเลยนะคำต่างๆเลยนะ จนเมื่อรู้ตัวว่าติด ผมได้รู้ทันทีครับไม่ว่างานชนิดไหน งานชนิดไหน ก็ไม่ใช่สำหรับผม อันนี้คือตอนนั้นนะ ต้องทำอย่างไรวะมันเริ่มหาละ อันดับแรกครับ หาจุดที่รู้ตัวจริงๆให้ได้ก่อนแล้วสำนึกกลัวมันจริงๆไม่เอาแล้วจริงๆไม่ใช่ว่า ฉันแค่ อยากได้งานใหม่ หรือเกลียดขี้หน้าไอ้คนที่นินทาฉันเกลียดป้าข้างบ้านอยากจะย้ายบ้านไป แล้วก็ไปเชิดใส่เขาหรืออยากจะออกรถใหม่ เพื่อมาโชว์ หรือให้รู้ว่าฉันรวยแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะ อันนั้นเขาเรียกยังไม่รู้ตัวแต่รู้ตัวนี่คือมันไม่ได้ทำเพื่ออะไร เพื่อใคร เพื่ออะไรเลย แบบเพื่อไปทับถมเขาอะไร แต่มันคือการรู้ตัวว่า เพื่อตัวเองล้วนๆและเพื่อตัวเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเพื่อตัวเองให้สูงส่งกว่าใคร เลิศเลอกว่าใครร่ำรวยกว่าใคร แต่เพื่อตัวเองเพราะว่ามันจะรู้ว่านับจากวินาทีที่เรากำลังขยับตัวนิดนึงเนี่ยมันดีขึ้นทันที มันต้องรู้ถึงขั้นนั้นเพราะฉะนั้นคุณหาให้เจอข้อหนึ่งเลย หาให้เจอก่อนว่าติดจริงๆลงไปให้ลึกมากพอครับ ว่า ฉันอยากรวยอยากรวยเพราะถ้ารวยเนี่ยนะฉันคงออกรถเบนซ์ป้ายแดง แล้วออกป้ายแดงขับมาที่ทำงานเนี่ยเพื่อนที่ทำงานคงจะว้าวหน้าดู หรือขับไป แอคใส่ญาติพี่น้องจะได้ไม่ต้องถามว่าฉันขับรถอะไรหรืออะไรอันนั้นมันไม่ใช่ พอลงลึกเข้าไปอีกโอ้โหนี่เราน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวเรามันคิดอย่างนี้มันคิดน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอว่าแค่อยากจะเอาไปโชว์เขาอยากจะไปทับถมเขาแล้วมันก็ลงลึกไปอีกสุดท้ายนี่เราไม่ได้อยากทำเพื่อตัวเองสักอย่างอ้าวมันรู้แล้วว่าติดเห็นไหมพอคุณลงลึกไปถึงด้านมืดตัวเองมันต้องเห็นด้านมืดตัวเองนะครับ ครั้งแรกเลยนะ พอมันเห็นแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยอมรับให้ตัวเองอยู่ด้านมืดแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนผมเคยได้ยินเรื่องเล่ามาเรื่องนึง เขาเป็นฝรั่งนะ เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีความใฝ่ฝันที่สูงมาก อันนี้เมื่อประมาณ10หรือ20ปีหรือ15ปีที่แล้วผมจำไม่ได้ แล้วพอเริ่มทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย เขาเริ่ม ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรจากตอนแรกเป็นเด็กหนุ่มที่มีความฝันสูงมาก จนวันหนึ่งเขา ตกงาน แล้วอยู่บ้านแต่ยังดีที่อาศัยบ้านพ่อบ้านแม่อยู่เขายังดีนะผมไม่มีนะครับ ของผมนี่ถ้าตกงานก็คือตายเลยนะลำบากกว่านะแต่ตัวเขาอาศัยบ้านพ่อบ้านแม่อยู่ วันหนึ่งเขาก็ดูทีวี มีเงินในกระเป๋าตังค์อยู่แค่เศษตังค์นะไม่รู้ว่า5ดอล หรือ5เซนผมไม่รู้จำไม่ได้แต่เล่าให้ฟังกัน เขาไม่มี เงินนั่นแหละแต่อาศัยกินอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ คราวนี้เนี่ย มีลูกเสือ ฝรั่งเนี่ยลูกเสือเนตรนารีเขาเนี่ยก็จะมาเคาะประตูใครเคยดูหนังฝรั่งบ้างแล้วก็ขายขนมใช่ไหม <coughs> เขาบอกมีลูกเสือและเนตรนารีมาเคาะประตูบ้านเขา แล้วขายขนม เขาเปิดประตูปุ๊บ เขาบอกว่า ตัวเขาอะรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่มีเงินนะแต่เขาโกหกลูกเสือและเนตรนารี พวกนั้นว่า ฉันได้ซื้อไปแล้วก่อนหน้าที่พวกเธอจะมา ลูกเสือเนตรนารีก็ทำหน้างงๆเฮ้ย มันไม่มีใครเดินเส้นนี้แล้วนอกจากฉันนะแต่ก็ เขาบอกเขาซื้อไปแล้วก็ทำไงได้เขาปิดประตูหลังจากลูกเสือเนตรนารีเดินถอยไปด้วยหน้าตาผิดหวังเขาปิดประตูบ้านครับ แล้วเขาเดินมานั่งที่โซฟาแล้วเขาก็ รู้สึกทนไม่ไหวกับตัวเองณวินาทีนั้นเลยว่า นี่เขากระจอกขนาดต้องโกหกเด็ก แล้วไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองไม่มีเงินในขณะเขาเริ่มย้อนมาจากตอนแรกใช้ชีวิตแบบสัพเพเหระแล้วนะ แล้วไม่มีใครเอาเขานะ แล้วเขาก็เลยต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนหรือทำอะไรสักอย่าง ผมก็มีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนั้นแต่คงไม่ใช่แบบนั้นของผมแค่เห็นตัวเอง ที่มันสภาพรับไม่ได้ นะ แล้วก็ยอมรับว่ามันติด ว่าความชั่วร้ายของเรามันแค่ มันทำให้เราติดความชั่วร้ายของเราเนี่ยแหละ คราวนี้เนี่ยพอผมเห็นปุ๊บผมก็รับไม่ได้เนาะ ก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วมันก็เหนื่อยมาก ตอนนั้นเนี่ยยัง ใช้กฎแรงดึงดูดไม่เป็น นะไปหาหนังสือมาอ่านเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับอะไรก็ฟังก็อ่านไม่รู้เรื่องอะนะไปหา ซีดี ก๊อป ใช้คำว่าก๊อปนะครับ เรื่อง The Secret นะผมยอมรับเลยซีดีก๊อปเพราะว่าตอนนั้นมันก็ไม่รู้ว่าจะเอามาจากไหนความรู้ไม่มีอยู่บ้านนอกอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะมี The Secret ดูเรื่องกฎแรงดึงดูด แล้วมันก็ใช้ไม่ได้ผลสำหรับผม ผมก็เคยต่อว่าว่ามันใช้ไม่ได้ผล ดูความชั่วความ โง่เขลาของผมสิ มันเลยทำให้ผมติดแล้วแล้วก็ติดอีก แต่สิ่งหนึ่งที่ดึงผมขึ้นมา จากวังวนนั้น หลังจากที่ผมรู้ตัวแล้ว นั่นคือข้อ2ครับ มันคือความ กระตือรือร้น ข้อ2คือความกระตือรือร้น หมายความว่าอะไร มันหมายความว่าไม่ว่าคุณ จะอยู่ในสถานการณ์อะไร มันจะ ลุยไปข้างหน้าโดยที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งเหล่านี้เรียกว่าความกระตือรือร้น ผมเคยเข้าใจว่าความกระตือรือร้นคือความอยากที่จะทำ ผมเคยเข้าใจแบบนี้และผมก็เข้าใจผิด ผมเคยทำงาน แล้วก็มีความเป็น ติสนะแบบแม่ ไม่มีอารมณ์อ่ะ นั่นเขาเรียกว่าขาดความกระตือรือร้นครับ เมื่อขาดความกระตือรือร้น มันก็กลับไปวังวนแบบเดิมครับเพราะนั่นคือ ขออภัยนะครับเขาเรียกว่าสันดานของเรา สันดานของเรานิสัยเรามันไม่ดี เรายอมรับข้อไม่ดีตัวเองปุ๊บพอจะเปลี่ยนปุ๊บไม่กระตือรือร้นก็บอกว่ายังไม่มีอารมณ์ นะมันยังไม่อยากทำ เพราะฉะนั้นความกระตือรือร้นคือ ทำโดยที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะ มันไม่ใช่วันที่อยากทำแต่มันก็จะทำ เพราะมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คำว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดูน่ากลัวมาก แต่ถ้าผมบอกว่ามันเกิดได้ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีล่ะ มันดูมีความหวังหรือยัง ข้อ2คือความกระตือรือร้นแล้วมันนำพามาข้อ3ครับ คือโชคดี หรือจะเรียกว่าความหวังแล้วไปโชคดีก็ได้ นะ อันนี้สดๆผมก็ไม่เคยเขียนสคริปต์นี้มานะครับ เพราะฉะนั้นคุณกำลังแสวงหาโชค มันไม่ใช่การแสวงหาโชค แต่มันมีระบบระบบหนึ่งที่เราต้องออกมา แล้วเราจะเจอโชค เหมือนตอนนี้ ข้อหนึ่งคือผมชีวิตติดแล้วติดวังวน ก็มันมองไม่เห็นทางออก มันไม่มีความหวัง มันก็ไม่ไปข้อ2ครับ ก็คือไม่มีความกระตือรือร้น พอไม่มีความกระตือรือร้นมันก็ไม่ทำอะไรอ่ะ ไม่แก้อะไรไม่อะไรเลยก็อยู่อย่างเงี้ย พอมันอยู่อย่างนี้ปุ๊บ อ้าวแล้วโชคจะมาไหมล่ะโชคดีอ่ะ นอนเฉยๆแล้วจะมี อะไรมันไปไม่ได้ แล้วโชคมาไหมไม่รู้แต่ที่แน่ๆความหวังมันก็ไม่มามันก็วนอย่างนี้แต่เมื่อเราจัดการข้อหนึ่งครับรู้ละ ว่ามันห่วยมันแย่มันโอ้โหแล้วมันลึกลงไปอีกลึกๆๆจนมันรับไม่ได้แล้ว ต้องลึกมากพอนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าโอ้ฉันเป็นคนโลภและนิสัยไม่ดีขี้เกียจมันไม่ใช่อันนั้นมันลอยๆ มันต้องลึกถึงขั้นว่าแท้ที่จริงแล้วเองแค่ อยากรวยเพราะว่าจะได้ เกทับทับถมหรือจะได้ไปอวดกระเป๋าหรูๆ จะได้ทำตัวเหมือนดาราไฮโซ มันเลียนแบบพฤติกรรมเลียนแบบอย่างนั้นมันไม่ใช่ชีวิตคุณจริงๆส่วนตัวผมเหรอ ผมอยากรวย ตอนนั้นนะเพราะว่าผมจะได้ นั่งนิ่งๆ เลี้ยงลูกเองไปส่งลูกเอง มีห้องทำงานตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าห้องทำงานจะเอาไว้ทำงานอะไร แต่คิดไว้ก่อนแล้วว่าจะมี รู้สึกว่ามันต้องรวยแน่ๆเพราะคนรวยเขามีกัน ไม่อยากเร่งรีบตื่นตอนเช้า <laughs> รีบขับรถโอ้สแกนนิ้วโอ้เข้างานโอ้เลิกงานยังดูนาฬิกาเลิกไม่อยากทำอะไรแบบนี้เลย อยากไปเที่ยวไหนก็ได้ สัมมนานี้เป็นครั้งแรกของผมปกติผมไม่เคยทำสัมมนาอย่างนี้ผมเคยแต่สอนคอร์ส หนักๆแล้วก็สอนคอร์สที่ยาวๆนะครับสัมมนานี้จะเป็นสัมมนาครั้งที่1และแน่นอนมีครั้งที่2แน่นอนนะครับแต่ครั้งที่1เนี่ยผมจะใส่ให้สุดเลยเพราะเป็นครั้งแรกเสียหน้าไม่ได้ <laughs> ครั้งแรกนะครับของผมนะ999 บาทนะครับเฉพาะเดือนสิงหานี้เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สมัครมานะครับแล้ววันที่29กันยาเจอกันในสัมมนาครับตอนนี้คนเริ่มทยอยสมัครกันเข้ามาแล้วนะครับส่วนใครที่ลงทะเบียนเรียนคอร์ส15วันซีซั่น3เอาไว้คุณได้เรียนสัมมนานี้ฟรีนะครับ นะเพราะว่าคนที่เรียนซีซั่น3เนี่ยอยู่กับผมมานานมากแล้ว นะผมไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้งนะโอเคใครเรียนซีซั่น3เข้ากลุ่มซีซั่น3ก็จะได้เข้ากลุ่ม สัมมนาออนไลน์นะเกี่ยวกับการออกแบบจิตวิญญาณลิขิตชีวิตคุณนะครับถึงเวลาที่เราจะต้องออกแบบ ระดับจิตวิญญาณครับ ออกแบบชีวิตตัวเองครับ เลิกเชื่อสักทีครับ ว่าต้องปลดหนี้48เดือน48ปีนะ เลิกเชื่อสักทีครับว่าจะซื้อบ้านต้องกู้หนี้ยืมสิน นะเลิกเชื่อสักทีครับว่า สามีที่ดีคือสามีใหม่นะ เลิกเชื่อสักทีครับ ว่าคุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้ คุณเปลี่ยนได้หมดครับ มันเริ่มต้นจากการ สร้างตัวเอง นะ อันนี้ฝากไว้ถ้าใครสนใจนะครับ inbox นะครับมาที่ทาง Facebook หรือทาง LINE นะหรือทาง TikTok ก็ได้ นะครับเพราะสัมมนานี้เป็นครั้งแรกนะเสียหน้าไม่ได้นะ <laughs> ครั้งแรกนี่จะเสียหน้าไม่ได้ต้องใส่สุดนะ